เพื่อนๆ วันนี้กับข้าวง่ายๆค่ะ ผัดมะเขือยาว ผัดมะเขือยาว ไม่มีหมูนะคะเพื่อนไม่มีหมู เดี๋ยวนะ ไม่มีหมู ไม่มีหมูเลยค่ะ เพราะว่าหมูมันแพง หมูมันแพงเรา อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด ก็เลยไม่เอาใส่หมูผัดมะเขือยาวค่ะ ใส่ใบโหระพาทุบพริกกระเทียมใส่แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็นี่เนี่ยข้าวสวยร้อนๆ โอ้ หมูสามชั้นเขามาขายถุงหนึ่ง เขาใส่ถุงมาถุงหิ้วก็60 70อ่ะ แล้วก็โอ้โหกว่าจะซื้อมะเขือยาวอีก ก็เป็นร้อยอ่ะ ก็เลยตัดสินใจเอามะเขือ2 ลูกพอ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันแพงเราก็ไม่ต้องกินเนาะ เราก็กินอย่างอื่นกินแต่ผักก็ได้ จริงไหมเพื่อนนะ เนี่ย ผัดมะเขือยาวค่ะ ผัดมะเขือยาว เนี่ย ไม่มีหมูเลยนะเพื่อนไม่มีหมูจริงๆ เนี่ย ไม่มีหมูจริงเนี่ยกระเทียมหัวใหญ่นี่ ทุบกับพริกใส่ กินง่ายๆตอนนี้ไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด โอ้ตอนนี้ถ้าได้ซื้อข้าวกินนะเพื่อนตายเลยตายแน่ๆ <laughs> ดีว่าข้าวไม่ได้ซื้อข้าวเอามาจาก ต่างจังหวัด หลานเอามาให้ตั้งนานแล้วยังไม่หมด ก็กินได้อยู่สองคนก็ไม่เท่าไหร่ ข้าว แล้วก็มีต้นไม้ด้วยนี่ ต้นไม้ในบ้านในนั้น เห็นไหมคะเพื่อนๆผัดมะเขือก็น่ากินอยู่นะเนาะ เนี่ย ผัดเอาน้ำมันหมูทำมันก็เหมือนกินหมูเลยเนาะเราคิดซะว่าเรากินหมูแล้วเพื่อน <laughs> น้ำมันหมู <coughs> ผัด เนี่ย ก็น่ากินอยู่นะเพื่อนแน่ๆกินอยู่นะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงไหนดูซิ นี่ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ อร่อยอร่อย ผัดมะเขือยาวไม่ใส่หมูเราก็กินได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าหาคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ